ขาลงนะครับ แต่ว่าเนี่ยนะครับลงแข็งๆมานะครับ แล้วก็มาปรับเป็น sideway ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะลงต่อหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะรอดูที่ The Final นะครับว่ากราฟจะออกมายังไงนะครับพี่อัยขอขยับตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะกราฟเคยทำจุดต่ำสุดลงมาถึงตำแหน่งนี้นะฮะ จะรอที่แท่ง The Final นะครับ แท่งนี้ยังไม่ใช่นะครับ หลังแท่งนี้ครับ หลังแท่งนี้พี่อัยจะรอดูหลังแท่งนี้นะฮะ หลังแท่งนี้คือ The Final นะครับ ด้านบนเป็นโซนของแรงเทขาย ด้านล่างเป็นโซนของแรงซื้อครับ ตรงนี้เป็นบริเวณแนวเส้น Grid นะครับ ตรงนี้ก็มีแนวเส้น Grid อีกแนวหนึ่งนะครับ กราฟอาจจะดีดไม่ถึง กรอบบนนะครับ อาจจะขึ้นมาแค่ปลายไส้ตรงนี้ ซึ่งมีแนวเส้น Grid ขวางอยู่นะครับ ก็หลังแท่งนี้เดี๋ยวจะเข้าออเดอร์นะฮะ เข้าแน่ๆนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้เข้าตรงตำแหน่งไหนนะฮะ ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับสำหรับแท่ง The Final ตรงนี้นะฮะ ถ้าดีดขึ้นมาถึงตรงนี้ได้นี่จะนะครับ เยี่ยมเลยนะฮะ พี่อัยรอดูนะ มาครับเนี่ยกดเข้าออเดอร์ sell นะครับ ในแท่ง The Final นะฮะ ไม่น่ามีปัญหาครับ ตรงนี้มันมีแรงเทขายอยู่นะฮะ ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ เป็นแนวกรอบที่มันวิ่งอยู่นะฮะ ตรงนี้เป็น เทรนขาลงด้วยนะครับ เทรนหลักขาลงด้วยนะฮะ ไม่น่าจะขึ้นไหวนะฮะ ออเดอร์แรกในเช้าวันอาทิตย์นะครับ ตลาด OTC นะครับ The Final Stick ทำงาน นะครับ ค่อนข้างชัดเจนนะครับ สวยงาม ใครต้องการที่จะเรียนรู้นะครับ วันพุธนี้เราจะมีสอนสดในกลุ่มนะครับ สนใจเรียนรู้ทักหาพี่อัยนะครับ สวัสดีครับผม